สวัสดีขอรับวันนี้กับผมขุนนโมแสนสถาน จะพาทุกคนไปเที่ยวคุ้มขุนแผนกัน คุ้มขุนแผนหรือเรือนไทยอยุธยา ได้รับแรงบันดาลใจในการสร้างจากวรรณคดีเสภา เรื่องขุนช้างขุนแผน อันเป็นวรรณกรรมที่สะท้อนถึงภาพชีวิตของผู้คนในสมัยอยุธยาได้เป็นอย่างดี บ้านหลังนี้เป็นเรือนไทยที่หันหน้าเข้าหากันสี่หลัง มีหอโถงตรงกลาง ซึ่งเป็นรูปแบบของเรือนผู้มีบรรดาศักดิ์ในสมัยอยุธยา แต่คุ้มขุนแผนแห่งนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับตัวละครขุนแผนเลยนะ เพียงแต่หมู่เรือนไทยโบราณนี้ตั้งอยู่บนบริเวณซึ่งประวัติศาสตร์ได้ระบุเอาไว้ว่าเคยเป็นคุกหลวงในสมัยกรุงศรีอยุธยา ไปพร้อมกับเรื่องราวในวรรณคดีเสภาเรื่องขุนช้างขุนแผน ตอนหนึ่งที่ขุนแผนนั้นโดนต้องโทษคดีอาญา มีคำสั่งให้นำตัวไปจองจำในคุกหลวงนั่นเองครับ แต่ความไฮไลท์ยังไม่หมดแค่นี้ เพราะตอนนี้เมืองโบราณได้เนรมิตพื้นที่คุ้มขุนแผนให้กลายเป็นโซนการแสดงสุดพิเศษ ที่ยังคงรักษากลิ่นอายของเรือนไทยโบราณไว้อย่างงดงาม ให้ทุกท่านได้ร่วมดื่มด่ำกับเสน่ห์ศิลปวัฒนธรรมของไทย ผ่านการแสดงหลากหลายไม่ว่าจะเป็นนาฏศิลป์ไทยอันอ่อนช้อย มวยไทยโบราณที่แข็งแกร่งและทรงพลัง รวมถึงกิจกรรมสาธิตร้อยมาลัยที่งดงามและอ่อนละมุนนโมขอเชิญอเจ้าทั้งหลายแต่งชุดไทยแสนสวยมาเก็บภาพประทับใจที่มุมงามๆบนเรือนไทยอยุธยาหรือคุ้มขุนแผนกัน รับรองว่าสวยปังทุกมุมเลยครับ การแสดงมีทุกวันวันละสี่รอบนะครับ เช็คเวลาให้ชัวร์ไม่งั้นจะพลาดโชว์เลิศๆไม่รู้ด้วยนะ เมืองโบราณสมุทรปราการเที่ยวไทยได้ในที่เดียว